ข้าวเถอะไปเร็วเข้า
ไปไปไป
อ่ะมาไปกันเถอะ
ไปเร็ว ไป
นี่ซาซานไปกินข้าวกันเถอะ
หิว
อ๋อไม่ไปหรอกไม่ไป
อยากได้ข้าวกล่องไหม
อ๋อไม่เป็นไร
งั้นเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
อืม
ไปนะ
แล้วเจอกัน
อ๋อ
ซานซานเป็นอะไรหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
งั้นไปก่อนนะ
อืม โอ้ย อืม โอ๊ย <laughs> ปวดท้องอะ <laughs> โอ๊ย
บอสกำลังกลับมาแล้วนี่นาทำไมเธอดูแย่จังเลยอะ
อืมฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นอาการก่อนมีประจำเดือนละมั้ง
เหรอแต่ปกติเธอดูไม่แย่ขนาดนี้นี่นาลาหยุดแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีมาก
อ๋อ ฮะเออ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะพักสักครู่ก็พอ อ๋อ
ลีสู้ เธอมาทำไมเนี่ย
ฉัน
โอ้ ฉันให้เจิ้นฉีกับทีมทนายความอยู่ที่อเมริกาสู้คดีกับบริษัทบิเน่ต่อไปเนี่ย
อ๋อ ทีมทนายความเหรอ
แล้วเปลี่ยนให้เป็นทนายความที่เก่งเฉพาะทางเจิ้นฉีเนี่ยอาจจะได้กลับมาวันสองวันนี้ละ
พี่บอกเรื่องนี้กับฉันทำไม
ฉันนั่งเครื่องมา10 ชั่วโมงนะก็เลยอยากพูดอะไรบางอย่างบ้างอะสิ
อ๋อ โอ๊ย สี่สี่พูดถูก ฉันไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อนเลย เรื่องที่ฉันเลิกกับเฟิงเถิงมีผลต่ออารมณ์แน่ๆ โอ๊ย โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว